โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ใครที่อยากไปชมเนี่ยก็สามารถไปชมได้เลยนะแล้วมาแชร์ให้ฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงชอบกันหรือเปล่า ส่วนเรื่องนี้ค่ะ การศึกษาสำคัญมากๆเลยนะคะ กับงานที่มีชื่อว่า ENZ ร่วมกับสถาบันการศึกษานิวซีแลนด์ชั้นนำเกือบ 50 สถาบัน เขาจัดงานการศึกษานิวซีแลนด์ 2022 พร้อมรับสิทธิทุนการศึกษาไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
หน่วยงานการศึกษานิวซีแลนด์ สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำของนิวซีแลนด์ จัดงานการศึกษานิวซีแลนด์ 2022 New Zealand Education Fair 2022 งานการศึกษาที่รวบรวมสถาบันการศึกษานิวซีแลนด์เอาไว้เกือบ 50 สถาบัน พร้อมรับสิทธิทุนการศึกษาจากหลากหลายสถาบัน และลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับนิวซีแลนด์จากสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ด้วยค่ะ
We care for your children. We take our responsibilities for your children very seriously. They are our responsibility when they are in New Zealand.
เมื่อเราได้สัมผัสจริง ๆ ระบบการศึกษาของเขาเนี่ยอย่างกับลูกพี่เนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เขาต้องการเองได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยระบบการศึกษาของเขาเนี่ยมันทำให้เด็กต้องพัฒนาตัวเอง มีความรับผิดชอบ และสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในอนาคต
อีกทั้งการศึกษาของนิวซีแลนด์ยังมีความโดดเด่นทางด้านหลักสูตรเทคโนโลยีดิจิทัล ทำงานได้ระหว่างเรียน และสามารถต่อวีซ่าทำงานได้สูงสุดถึง 3 ปีภายหลังจบการศึกษาด้วยค่ะ